อดีตผู้ช่วยทูตทหารบกไทยณกรุงปารีสนะคะเปิดหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากหอจดหมายเหตุฝรั่งเศสยืนยันชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทยท่านนี้พลโทรองศาสตราจารย์ดรพีรพลสงนุ้ยอดีตผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงปารีส อดีตรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกสาขาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยปารีสเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถือเป็นผู้ที่ศึกษาด้านประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสมาอย่างเชี่ยวชาญลึกซึ้งแล้วก็เป็นผู้ที่ได้อ่านศึกษาเอกสารแบบทุกฉบับเลยของคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนฝรั่งเศสที่เกี่ยวข้องกับเขตแดนซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ในหอจดหมายเหตุกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสนะคะ ท่านได้ค้นคว้านำเสนอโดยได้รับการสนับสนุนข้อมูลจากพันเอกประชาสมิทธสมบูรณ์ผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงปารีสท่านปัจจุบัน ในความเห็นของท่านพลโทพีรพลค่ะท่านมองอย่างนี้คุณผู้ชมคะ มีเพียงแผนที่สองแบบที่กัมพูชาอาจใช้เพื่อเรียกร้องดินแดนทางทะเลเพราะเป็นแผนที่แนบท้ายสนธิสัญญาคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด และกัมพูชาอาจจะตะแบงใช้คำนี้เลยนะคะกัมพูชาอาจจะตะแบงเอาว่าเส้นประที่ใช้กำหนดเขตแดนทางบกลากจากจุดสูงสุดของเกาะกูดไปทางทิศตะวันออกถึงชายฝั่ง เป็นเส้นเขตแดนทางทะเล กัมพูชาก็เลยวางแผนนำเสนอแผนที่แบบที่กัมพูชาอาจจะใช้อ้างกับแผนที่ทางการที่ทำขึ้นหลังการสำรวจเสร็จแล้วซึ่งจะไม่มีเส้นประไว้ให้ทุกคนได้รับรู้และเปรียบเทียบ ซึ่งเมื่อเส้นประนี้ใช้ในการกำหนดเขตแดนในทะเลไม่ได้ จึงต้องมาแบ่งเขตแดนทางทะเลตามกฎหมายระหว่างประเทศทางทะเลค่ะ
ครับทีนี้ไปดูข้อมูลจากเอกสารครับท่านผู้ชม เป็นจดหมายเหตุรวมถึงแผนที่อินโดจีนฝรั่งเศสนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ท่านไปดูมาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทุกฉบับยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของสยามหรือเป็นของไทยครับ สิ่งที่พลโทพีรพลสงนุ้ยนำเสนอเนี่ยท่านอ้างอิงมาจากเอกสารคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามและฝรั่งเศสที่เก็บอยู่ในหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสและสำนักจดหมายเหตุกระทรวงการต่างประเทศฝรั่งเศสที่ยืนยันแล้วว่าเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมฮะเอกสารฉบับนี้ว่ายังไงฮะคือระบุว่าหลักการปักปันเขตแดนเนี่ยให้ใช้เส้นเขตแดนธรรมชาติ ถ้าไม่มีเขตแดนธรรมชาติก็ตกลงกันโดยไม่ให้สยามเสียผลประโยชน์ซึ่งหลักการเนี้ยมาจากข้อกำหนดในสนธิสัญญาสยามฝรั่ง สยามฝรั่งเศสปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดนะฮะ และตามสนธิสัญญาเนี่ยเส้นเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศสตรงฝั่งอ่าวไทยครับท่านผู้ชมก็เริ่มที่ชายฝั่งทะเลตรงข้ามเกาะกูดแล้วไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงยอดเขากระวานหรือว่าเนินหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะฮะที่จริงก็คือเทือกเขาบรรทัด ฝรั่งเศสเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็มารู้ทีหลังเมื่อมีการสำรวจแล้วนะครับ
หรือต่อให้ถ้าไม่ใช่เรื่องแผนที่ไม่ใช่เรื่องเส้นแบ่งเขตแดนนะคะคุณผู้ชมถ้ากัมพูชาเขาจะอ้างเหตุผลเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการตั้งถิ่นฐานมาหมายรวมว่าเกาะกูดคือของเขาเนี่ยได้ไหม มีหลักฐานตรงนี้ค่ะคือในเดือนมกราคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะคะคณะกรรมการปักปันเขตแดนได้สำรวจเกาะกูดและพบว่าตรงหาดทรายชายฝั่งมีชนพื้นเมืองที่ไม่สามารถระบุชาติพันธุ์ใดๆได้แล้วก็มีชาวจีนที่อาศัยอยู่เพียงไม่กี่ครอบครัวเท่านั้น ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆเลยที่แสดงถึงความเป็นกัมพูชาเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะอ้างเหตุผลทางประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมเหนือส่วนหนึ่งส่วนใดของเกาะกูดของไทย เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้นะ อืม
และต่อมานะคะตามบันทึกวาจาเมืองไพลินเมืองไพลินนี่เป็นเมืองหนึ่งของกัมพูชาคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ของคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามและฝรั่งเศสระบุว่าเขตแดนชายฝั่งทะเลระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเริ่มเหนือแหลมโอเพียมขึ้นไปราวสามกิโลเมตรจากนั้นก็ไปเนินหนึ่งเก้าสองแล้วก็ไปตามสันปันน้ำจนถึงเขาพนมทม สุดท้ายคณะกรรมการปักปันเขตแดนดังกล่าวตกลงให้เขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศสในอ่าวไทยเริ่มที่แหลมสารพัดพิษซึ่งแหลมสารพัดพิษนะคะ คือชื่อของแหลมที่ตั้งอยู่ในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดประเทศไทยนะเป็นแหลมที่อยู่ใต้สุดของภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ ตรงไปยอดเนินหนึ่งเก้าสองดังนั้นเกาะกูดจึงกลายเป็นจุดอ้างอิงเพื่อกำหนดเขตแดนทางบกตามที่พันตรีเบอร์นาร์ดประธานคณะกรรมการเจรจาสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เคยบันทึกเอาไว้ และขณะเดียวกันแผนที่หนึ่งต่อสองแสนค่ะ
อืม
หนึ่งต่อสองแสนนี่เป็นแผนที่ที่ไม่มีความละเอียดใดๆเลยนะคะคุณผู้ชมในแผนที่ดังกล่าวก็ไม่ได้ใส่ตำแหน่งของเกาะกูดและเกาะอื่นๆของสยามไว้เพราะหมดความจำเป็นลงระดับหนึ่งและอาจทำให้สับสนได้เนื่องจากคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามและฝรั่งเศสได้กำหนดแหลมสารพัดพิษเป็นจุดเริ่มต้นเขตแดนทางบกที่ชัดเจนเอาไว้แล้ว
ครับ
แล้วก็ยังมีการจัดทำหลักเขตแดนอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม เกาะกูดก็ยังคงเป็นจุดอ้างอิงทำให้สามารถกำหนดเขตแดนทางบกระหว่างสองประเทศได้ดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมทีนี้มาดูแผนที่กัมพูชาบ้างครับท่านผู้ชมในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดนะฮะอันนี้จัดทำโดย อดีตสองอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำสยาม คือผู้ว่าราชการกัมพูชาและผู้ว่าราชการอินโดจีนฝรั่งเศสนะครับแผนที่ฉบับนี้ครับไม่ระบุเส้นเขตแดนทางทะเลนะฮะ ส่วนเกาะกูดก็อยู่ในสยามเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมอันนั้นคือปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดนะฮะตามมาต่อฮะจากปีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มาดูแผนที่กัมพูชาปีหนึ่งเก้าสองศูนย์หรือถัดมาจากนั้นจากฉบับแรกเนี่ยมาอีกเก้าปี ไม่มีเส้นเขตแดนทางทะเลและเกาะกูดอยู่ในสยามนะครับ เกาะกูดถ้าดูจากในภาพก็คือเกาะสีขาวครับท่านผู้ชมฮะ ที่อยู่ในวงกลมสีแดงส่วนเกาะกงคือจังหวัดหนึ่งของกัมพูชาสีเขียวๆทางด้านขวาล่างๆของเกาะกูดนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมแผนที่เส้นทางคมนาคมในกัมพูชาคศหนึ่ พันเก้าร้อยยี่สิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยนะฮะไม่มีเส้นเขตแดนทางทะเลและเกาะกูดเป็นของสยาม
ค่ะ ที่เราไล่ตามลำดับเวลากันมาเนี่ยตั้งแต่สนธิสัญญาปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด จนถึงล่าสุดที่คุณเป้เล่าถึงคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ยังไม่มีตรงไหนที่ยืนยันได้เลยว่าเกาะกูดเป็นของชาติอื่นที่ไม่ใช่ชาติไทย
ใช่
อืม และจนมาถึงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะแผนที่กัมพูชาที่จัดทำโดยผู้ว่าราชการกัมพูชานะคะรัฐในอารักขาฝรั่งเศสจึงมีการกำหนดเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลชัดเจนแล้วเกาะกูดก็ยังอยู่ในเขตแดนของสยามหรือประเทศไทยอย่างชัดเจนเป็นอย่างนี้มาเสมอค่ะ แผนที่อินโดจีนฝรั่งเศสคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ก็เช่นกันระบุเส้นเขตแดนทางทะเลระหว่างเกาะกงกับเกาะกูดซึ่งแสดงให้เห็นว่าเส้นเขตแดนไม่ได้ไปลากผ่านเกาะกูดและเกาะกูดก็เป็นของสยามนะคะ
อืม
แผนที่นี้แสดงเกี่ยวกับเรื่องแผนที่ป่าไม้ของอินโดจีนฝรั่งเศสปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อ่ะนี่คุณผู้ชมดูพร้อมกันก็จะเห็นว่าเกาะกูดไม่ได้อยู่ในเขตอินโดจีนฝรั่งเศส ดังนั้นการที่กัมพูชาขีดเส้นเขตแดนทางทะเลผ่านเกาะกูดของไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จึงไม่ถูกต้องค่ะ และเป็นการละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทย ย้ำอีกครั้งนะคะการที่กัมพูชาขีดเส้นเขตแดนทางทะเลผ่านเกาะกูดของไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการละเมิดอธิปไตยทางทะเลของไทยทั้งตามหลักฐานจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติฝรั่งเศสและตามลายลักษณ์อักษรในพิธีสารของสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าให้เกาะกูดเป็นของสยาม ทั้งหมดนี้ก็คือเอกสารหลักฐานที่ท่านพลโทพีรพลสงนุ้ยผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ศึกษาฝรั่งเศสเนี่ยอย่างลึกซึ้งท่านนำมาเปิดแล้วก็ยืนยันให้ประชาชนได้รับรู้ความจริงได้รับรู้ข้อเท็จจริงค่ะ พลโทพีรพลสงนุ้ยอดีตผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงปารีสท่านย้ำด้วยนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้จะไม่สามารถค้นพบถ้าเกิดไม่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนนายร้อยที่พระราชทานพระราชานุญาตให้ไปศึกษาปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยปารีสเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งทำให้ท่านพลโทพีรพลได้มีโอกาสไปค้นคว้าเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับไทย ไม่ใช่แค่ที่กรุงปารีสแต่ยังรวมถึงไปค้นที่เมืองอื่นๆด้วย
ครับ
ซึ่งเอกสารเหล่านี้ถูกเก็บรักษาไว้ในจดหมายเหตุของแต่ละกระทรวงของฝรั่งเศสเป็นอย่างดี และนอกจากนี้นะคะ ทูลกระหม่อมอาจารย์ค่ะทรงสนับสนุนให้อาจารย์ของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ไปค้นคว้าเอกสารจดหมายเหตุจากต่างประเทศนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตลอดมาจนถึงปัจจุบันโดยทรงเล็งเห็นความสำคัญของเอกสารจดหมายเหตุอย่างมากตลอดมาเพราะทรงเป็นนักประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ของชาติก็ล้วนได้มาจากจดหมายเหล่านี้นั่นเองค่ะ